ตอนที่ 96 ห้ามเข้าแม้แต่ก้าวเดียว ระฆังเช้าดังขึ้น ประตูใหญ่ทางใต้ของเมืองตนหวงเปิดออกอย่างเชื่องช้า ราษฎรที่ออนอกประตูเมืองต่างกรูกันเข้ามา แม้เมืองตนหวงจะตั้งอยู่บนพื้นที่ทะเลทรายแห้งแล้ง แต่เพราะโดดเดี่ยวเป็นเอกเทศในรัศมีร้อยลี้ จึงกลายเป็นเมืองที่เปี่ยมชีวิตชีวาไม่หยุดนิ่ง พ่อค้าวานิชมากมี ผู้คนเข้าออกในหนึ่งวันไม่ต่ำกว่า 5-6 พันคน ผนวกกับนอกเมืองยังมีถ้ำพุทธชัยจี ศักดิ์สิทธิสถานแห่งพุทธศาสนา ทุกวันที่1และวันที่15ผู้มีจิตศรัทธาออกมาจุดธูปกราบไหว้ กลายเป็นภาพเหตุการณ์อันยิ่งใหญ่ ผู้คนหลั่งไหลออกจากเมือง วันนี้ประจวบเหมาะ เป็นวันที่15ครั้งสุดท้ายของปลายฤดูวสันต์ หากเป็นยามปกติ ถนนหลักของประตูทิศใต้จะแน่นขนาดด้วยผู้คนแต่แรกแล้ว วันนี้กลับมีจำนวนน้อยผิดปกติ ผู้มีจิตศรัทธามีเพียงไม่กี่ร้อยคน ทั้งยังไม่ได้พาครอบครัวมาด้วย พ่อค้าริมทางตั้งแผงเรียกลูกค้าแต่เช้า บ้างขายเปี๊ยะต้นหอมขายของว่าง บ้างขายกระดาษเหลืองธูปเทียนคุณภาพชั้นเลว ริมถนนมีร้านหนึ่งเปิดอยู่ เจ้าของร้านเป็นบุรุษวัยกลางคน ซึ่งขึ้นชื่อว่าไม่ชำนาญการค้าขาย เดิมทีด้วยทำเลที่ตั้งร้านของเขา ขายธูปเทียนของเซ่นไหว้ รับรองว่าต้นทุนน้อยกำไรมาก แต่เขาขายเพียงสุรา ทั้งยังขายราคาแพงอีก การค้าซบเซา ได้แต่ทำโจ๊กใสหลายหม้อขายช่วงเช้าตรู่ให้แก่พ่อค้านักเดินทาง บัดนี้ภายในร้านเล็กแคบ มีลูกค้าประจำคุ้นเคยเพียงคนเดียว เป็นประเภทคุ้นเคยจนรู้สึกตะขิดตะขวงใจที่จะเก็บเงิน แม้เจ้าของร้านฐานะยากจน บ้านเหลือเพียงผนังสี่ด้าน ไม่มีภรรยาช่วยดูแลครอบครัว แต่เขาก็ดูสะอาดสะอ้าน มีท่วงท่าดั่งบัณฑิตอยู่หลายส่วน ทั้งเมืองตนหวงต่างรู้จักคนผู้นี้ ทั้งลายมือสวยและมีกลอนกวีคำคมดีๆ แพร่หลายติดปากผู้คนมากมาย ตอนนั้น สตรีแซ่อีเหวินซึ่งเป็นตระกูลใหญ่ในเมืองตนหวง ถึงกับหน้ามืดตามัว หนีการสมรสตามมาอยู่กับเขา ตระกูลอีเหวินที่ใหญ่โตหรูหราเป็นอันดับต้นๆของเมืองตนหวงก็ใจกว้าง ไม่สืบสาวเอาความ ให้สตรีงามเพลิดเพลินตระกูลอีเหวิน แต่งงานกับบัณฑิตตกอับผู้มาจากต่างถิ่น บิดาที่โกรธจนแทบลมออกเจ็ดทวารบนใบหน้า ยังคำนึงถึงธิดา กลัวว่านางจะยากลำบาก แอบมอบสินส่วนตัวให้บางส่วน คาดไม่ถึงว่าบุรุษผู้นี้เป็นพวกประคองไม่ขึ้น มีความสามารถก็จริง แต่ไม่เพียงพอจะก่อร่างสร้างกิจการ ยิ่งกว่านั้นจะสูงก็ไม่ใช่ จะต่ำก็ไม่เชิง เปิดเหลาสุราโออาใหญ่โต จนกลายเป็นร้านสุราขนาดรองลงมา สุดท้ายกลายเป็นร้านสุราขนาดเล็ก สตรีแซ่อีเหวินหมดอาลัยตายอยาก สุดท้ายตีจากเขาไป ผู้ชุมมองต่างรู้สึกสาแก่ใจ นางแต่งงานใหม่กับตระกูลตวนมู่ที่มีฐานะเท่าเทียมกัน สามีภรรยารักใคร่กันดี เป็นที่ปลาบปลื้มยินดี คุณชายตวนมู่ที่ได้ครองสาวงามยังเคยมาดื่มสุราที่ร้าน ไม่ได้นำบ่าวไพร่ใดๆมา สุภาพสุขุม สำแดงท่าทีแห่งปัญญาชนจนสิ้น เล่าขานว่า เอ่ยเพียงวาจาเกรงอกเกรงใจไม่กี่ประโยค กล่าวว่า เมื่อก่อนได้ฟังคำกลอนของบุรุษเจ้าของร้านสุรา เลื่อมใสอย่างยิ่ง สตรีนางนั้นออกจากเมืองมาจุดธูปกราบไหว้ ล้วนโดยสารรถหรูหราเทียมสีอาชากำยำ พวกสอดรู้สอดเห็น ไม่เห็นนางเลิกม่านมองบุรุษตกอับอดีตสามีแม้แต่ปราดเดียว คาดว่าคงจะปวดเสียใจอย่างแท้จริงแล้ว บุรุษที่มากินเปล่าในร้านยกขาข้างหนึ่งเหยียบบนม้านั่ง ดื่มโจ๊กไปหนึ่งชามแล้วยื่นชามออก กล่าวกันว่ากินของผู้อื่นแล้วปากอ่อน แต่เจ้าหมอนี่กลับสั่งสอนอย่างไม่เกรงใจ สีผู มิใช่ข้าว่าเจ้า ที่นี่หากขายธูปเทียน เจ้าคงกำไรเป็นกอบเป็นกำแล้ว เฮ้อ ถึงตอนนั้นข้าไปไหว้พระ จะได้คว้าติดมือไปสักกำใหญ่ พระโพธิสัตว์เห็นความจริงใจของข้า รับรองว่าคิดสิ่งใดสมปรารถนา หากข้าร่ำรวย มิใช่ช่วยส่งเสริมเจ้าด้วยหรอกหรือ เจ้าของร้านวัยกลางคน สีหน้าท่าทางไม่ยินดียินร้ายรับชามใหญ่ไป ตักโจ๊กให้สหายที่มีจำนวนไม่มากอีกหนึ่งชาม ส่ายหน้ากล่าวว่า จุดธูปแค่3 ดอกก็พอแล้ว ไหว้พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ไม่ได้อยู่ที่จำนวนธูปต้องมาก บุรุษสมซ่อรับชามไป ก่อนถลึงตาเอ่ยว่า เจ้าน่ะดีแต่มากเหตุผลคล่ำคลือ เมียหนีพ่อโมโหเจ้า เจ้าคิดดู เมียหน้าโง่ที่ไหนไม่ต้องการแป้งชาติเครื่องประทินโฉมอาหารเลิศรส กลับยินดีลำบากทนหนาวทนแดดไปกับเจ้า เจ้ายังไม่ทนุถนอม ไม่รู้จักหาความก้าวหน้า สมน้ำหน้าที่ถูกคนต่อว่าลับหลัง เจ้าของร้านวัยกลางคนย้ายม้านั่งไปนั่งตรงหน้าประตู มองออกไปยังท้องถนนที่ค่อนข้างว่างเปล่า แล้วขมวดคิ้ว บุรุษกำยำด้านหลังยังคงพร่ำบ่น หากมิใช่ตอนนั้น ท่านพ่อข้าติดค้างบุญคุณช่วยชีวิตเพราะเทียบยาของเจ้า ข้าก็ไม่อยากถูกคนมองค้อนไปพร้อมเจ้าหรอก ในเมื่อเจ้าเป็นศาสตร์การแพทย์ เป็นท่านหมอรักษาอย่างงูงูปลาปลา ติดป้ายแขวนน้ำเต้าช่วยโลกาก็ยังดี ในเมืองตนหวงขาดแคลนท่านหมอ มีคนตั้งมากยินดีถูกหลอก ขอเพียงเจ้าอย่ารักษาจนมีคนตายก็พอแล้ว นี่ ว่าเจ้าอยู่นะสีผู ดีชั่วก็เอืออาสักหน่อย ได้ ไม่มีอะไรจะพูดกับน้ำเต้าอมพนำอย่างเจ้า ไปแล้วไปแล้ว เป็ดป่าที่ข้าล่ามาได้ เจ้าจัดการเองก็แล้วกัน สหายสุราเนื้อมักไม่สะกิดบาดแผลไม่หักหน้า ดีแต่เติมบุปผาบนผ้าดิ้น ส่งถ่านกลางหิมะ เห็นได้ว่าคนล่าสัตว์ผู้นี้ เห็นว่าเจ้าของร้านสุราซอมซ่อเป็นสหาย จู่ๆเจ้าของร้านวัยกลางคนก็ถามขึ้น วันนี้คนออกมาจุดธูปกราบไหว้พระน้อยถึงเพียงนี้เชียวหรือ คนล่าสัตว์ที่กำลังจะลุกขึ้นมองคอน ว่ากันว่าบัณฑิตอย่างพวกเจ้า มักไม่ฟังเรื่องนอกหน้าต่าง ดีแต่มุ่งมั่นตั้งใจอ่านตำราปราชญ์เจ้ากลับประเสริฐนัก ตำราไม่อ่านเรื่องราวภายนอกก็ไม่สนใจจะฟัง จะบอกให้ วันนี้วังจี้เซียนทางนั้นไม่สงบ หลังจากเจ้าเมืองเก่าต่อสู้กับลั่วหยางจอมมารแล้วก็สวรรคาลัย เด็ก3 ขวบยังรู้ความจริงเรื่องนี้ ตอนนี้ก่อจราจรอย่างชัดแจ้ง เกรงว่าแม่นางผู้นั้นยังไม่ทราบเรื่อง มีข่าวว่า ทหารม้า500 นายของตระกูลเหมาจะฝ่าเข้าเมือง บุกเข้าวังจื่อจินโดยตรง ลากแม่นางคนนั้นลงจากบัลลังก์มังกร ข้าว่ามีโอกาสสำเร็จ8-9 ใน 10 ส่วน แม่นางอายุ20 กว่าปีเป็นเจ้าเมืองตนหวง กล่าวออกไปก็ขายหน้าผู้คน บุรุษเจ้าของร้านถามว่า ในเมืองและนอกวัง มิใช่มีพลอาชาองครักษ์จินอู่ประจำการ500 นายหรอกหรือ คนล่าสัตว์ไม่อยากตอบคำถามเด็กๆเช่นนี้ แต่เก็บวาจาไม่อยู่โดยแท้จึงกล่าวว่า เจ้าคิดว่าตระกูลเหมาตระกูลตวนมู่ และอีเหวินเป็นท่อนไม้หรือ ใช้บั้นท้ายคิด ก็รู้ว่าพวกนี้มอบเงินประเคนสาวสักคลานให้เจ้าหน้าที่ขุนนาง ใน500พลอาชาองครักษ์จินอู่ ต้องมีบางส่วนไม่มีใจเป็นหนึ่งกับภายในวังมานานแล้ว ผนวกกับทหารม้า500นายภายนอกบุกฝ่าเข้าเมืองในรวดเดียว ต่อให้เป็นราษฎรตัวเล็กจ้อยอย่างข้า ก็รู้ว่าต้านทานไม่อยู่แม้แต่น้อย แต่เหล่านี้ล้วนเป็นปาหีของบุคคลใหญ่โต ที่ตกตายก็พวกถือกำเนิดมาก็ร่ำรวยสูงศักดิ์ ไม่เกี่ยวกับพวกเราแม้แต่น้อย หลบไกลๆชมมองความคึกครื้นก็พอ ฟ้าเปลี่ยนแล้วพวกเราสมควรกินอย่างไรก็กินอย่างนั้น สมควรดื่มอย่างไรก็ดื่มอย่างนั้น เจ้าคอยดู อีกไม่นานทหารม้าบุกเข้าเมืองมาแน่ๆเจ้าของร้านวัยกลางคนจมอยู่ในภวังค์เตรียมปิดร้าน คนล่าสัตว์ก้าวพ้นธรณีประตูเอ่ยด้วยสีหน้ายินดี สีผู คราวนี้นับว่าเจ้ามีสมองบ้างแล้วรู้จักปิดประตูมาร่วมชมความคลึกครื้น เจ้าของร้านยิ้มยิ้มไม่เอ่ยคำ จนคนล่าสัตว์เดินจากไปไกล ถึงเอ่ยเสียงเบา ร่วมชมความคลึกครื้น เพิ่งปิดประตูบานสุดท้าย ก็เห็นคนล่าสัตว์ที่ออกไปไม่นาน วิ่งกระหืดกระหอบกลับมาอย่างน่าอนาถพร้อมคนมาไหว้พระหลายคน คนล่าสัตว์เอ่ยเร่งว่า ไฉนเจ้ายังไม่หลบ เร็วๆเข้ามา ขอหลบสักหน่อยมารดามันเถอะ มีรุ่นหลังสมองถูกลาเตะขวางประตูเมือง เหมือนคิดต้านทานทหารม้า500นาย วิปลาสฟั่นเฟือนแล้ว เจ้าของร้านถามว่า กี่คน คนล่าสัตว์สบถว่า รุ่นหลังลนหาที่ตายแค่คนเดียว เจ้าของร้านย่างขาออกไปหนึ่งก้าว คิดคิดแล้วก็ถามว่า ใช้ดาบหรือกระบี่ คนล่าสัตว์วิ่งผลุบเข้ามาในร้านสุรา เอ่ยเสียงกระหืดกระหอบ สนใจเรื่องนี้ไปยายกัน เมื่อคู่ได้ยินคนข้างๆเล่าว่า เป็นบัณฑิตแบกตะกร้าใส่ตำราแต่ใช้กระบี่ ข้าคาดว่าเป็นหมอนข้างปากลายไม่รู้จักฟ้าสูงแผ่นดินต่ำ อ่านตำราจนโง่งมแล้ว สีผูยังไม่รีบใส่หัวเข้ามาอีก ผู้มีจิตศรัทธาบางส่วนที่แข้งขาเชื่องช้ากว่าคนล่าสัตว์ และพักอยู่ห่างจากประตูเมืองค่อนข้างไกล เห็นร้านสุรายังปิดประตูไม่สนิทก็ข้ามมาขอหลบด้วย พวกใจกล้าสักหน่อยบอกเจ้าของร้านว่าอย่าเพิ่งปิดประตู ถูกพวกขี้ขลาดกลัวโดนลูกหลงไปด้วยด่าอย่างเจ็บแสบ นอกเมือง ห่างออกไป309หลังจากสตรีตระกูลเหมาผู้นำขบวนหยุดลง ทหารม้า500นายก็หยุดกระทันหันไปด้วย สตรีห้าวหาญอายุ30กว่าปีนางหนึ่งสวมเกราะเงินถือทวนขาว ควบขี่อาชาเท่ามังกรสีดำปลอด ตระกูลเหมาทรงอิทธิพล อย่างรากลึกมั่นคง เป็นตระกูลดั้งเดิมที่ยืนหยัดมั่นคงในช่วงก่อร่างสร้างเมืองตนหวง ไม่เคยตกเป็นรองท่ามกลางการแข่งขันทางอำนาจอันหลากหลายในเมืองตนหวง สาเหตุหลักๆก็คือ ตระกูลเหมาควบคุมทหารม้าแหลมคม500นายไว้อยู่หมัดนับแต่ต้นจนถึงตอนนี้ ลูกหลานตระกูลเหมาแต่ไรมา ล้วนห้าวหาญเก่งกาจการยุทธแต่ที่โดดเด่นในรุ่นนี้กลับเป็นสตรี นามว่าเหมาโหล เมืองตนหวงปรากฏสตรีมหัศจรรย์3นาง คนแรกคือเจ้าเมืองซึ่งได้รับการยกย่องว่าอ๋องคนที่สอง อีกหนึ่งคือสตรีตระกูลอีเหวินผู้ลุ่มหลงในรัก ไม่รักชอบความร่ำรวยสูงศักดิ์ แต่หลงไหลในกรกวีและแต่งงานกับเจ้าของร้านสุรา ส่วนคนสุดท้ายคือ เหมาโหลผู้นำทหารม้า500นายด้วยพลังยุทธ ทหารม้าในเมืองเป็นทหารม้าเกราะเบา ไม่กี่ปีมานี้ ทหารม้านอกเมืองล้วนเปลี่ยนเป็นทหารม้าเกราะหนัก ลำพังควบขี่อาชาห่อทะยานบนท้องถนนอันกว้างใหญ่ของเมืองตนหวงก็บดขยี้ทหารม้าเบาในเมืองได้ แต่ไรมา เหมาโหลดูแคลนสตรีสาวที่แซงวางท่าหน้ายำเกรง อาศัยบารมีเพราะเป็นญาติของเจ้าเมือง ก็แค่หน้าอกหน้าใจใหญ่สักหน่อย เอวคอดบั้นท้ายกลมกลึงสักหน่อยไม่ใช่หรือ กินแทนข้าวได้หรือ นางตกลงกับพรรคพวกที่คบค้าสมาคมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังจากเรื่องราวสำเร็จ นางจิ้งจอกน้อยน่าเวทนาตัวนี้ จะมอบให้พวกเขาผลัดกันย่ำยี เล่นจนร่างอ่อนนุ่มเสียหาย เหมาโหลยิ่งจะหัวร่อร่าอย่างขอบใจ แทบอยากชมดูอยู่ข้างเตียง เฉือนทรวงอกที่ขวางหูขวางตาคู่นั้นมานานปีด้วยมือตนเองให้สำราญอุราสาแก่ใจ หลังจากนางหยุดม้าแล้ว ก็จ้องบัณฑิตหนุ่มผู้ขวางอยู่หน้าประตูเมืองเขม็ง ร่างเป็นคนท่าทีอย่างสุนัขเป็นแบบที่นางโปรดปราน น่าเสียดายเรื่องใหญ่จวนตัวไม่อาจตะกละ จึงโบกมือกำชับแม่ทัพทหารม้าด้านหลังว่า ไปเชือดมันถือว่าเส้นธง ในกองทหารม้าสยะยิ้ม ถือทวนพุ่งทะยานออก ทหารม้าเกราะหนักใช้กำลังมหาศาลฝ่าทะลวงแนวป้องกัน นายกองทหารม้าชอบความรู้สึกยามบุกทะลวงโจมตีเช่นนี้ ให้ความรู้สึกเดียวกับยามรังแกสาวแรกรุ่นบนเตียง เมาโลเป็นสตรีที่ทำให้ทหารม้าเลื่อมใสทั้งใจกาย บังคับบัญชาและสังหารคนล้วนเปี่ยมกำลังวังชา วาจาของแม่ทัพเหมา ที่พี่น้องทั้งเมืองตุนหวงสรรเสริญว่า ทหารที่ข้าเป็นผู้นำ หนึ่งทวนใต้วางขา หนึ่งทวนในมือ แกร่งกว่าองครักษ์จินอู่500 นายในเมืองร้อยเท่า ความหวังสูงสุดของนายกองทหารม้าก็คือ ได้ห่อสุดตัวบนร่างนางเข้าสักวัน นายกองทหารม้าปรับลมหายใจ ตามสภาพกระดอนขึ้นลงบนหลังม้า กำทวนไว้แน่น เขาไม่ได้ดูเบาศัตรู หมอนั่นกล้ารนหาที่ตายขวางหน้าประตูเมือง มากน้อยย่อมมีฝีมืออยู่บ้าง เมืองตนหวง ถึงอย่างไรก็มังกรซ่อนพยักหมอบ คนงามความชอบอันยิ่งใหญ่รอข้าไปยื้อแย่ง ไม่อาจเรือล่อมในคลอง สีเฟื่องเหนียนปลดตะกร้าตำราลง วางไว้ข้างขา เขาไม่ได้ปลดกระบี่ชนชิวเผชิญหน้าทหารม้านายนั้น ไม่ถอยกลับลุดหน้า สาวเท้ายาวห่อตะบึงไปเบื้องหน้า เหมาโหลและ500ทหารม้าออกจะประหลาดใจ หลังตะลึงแล้ว ทหารม้าบางส่วนก็หัวเราะกันเกี่ยว คิดขวางทหารม้าเกราะหนักที่พุ่งจู่โจมเข้ามาหรือ รู้หรือไม่ว่าต้องมีพละกำลังมากเท่าใด ยิ่งกว่านั้น นายกองผู้นี้ไม่ใช่หุ่นฟาง วิชาทวนโดดเด่นเลิศล้ำ พลังการรบเป็น5อันดับต้นในหมู่ทหารม้าทีเดียว ขณะนายกองทหารม้าห่างจากบัณฑิตหนุ่มไป59แก่นสารปราณจิตแทบสั่งสมถึงขีดสุด เมื่อห่างเพียง19ก็แทงทวนออกอย่างแรง สีเฟื่องเหนียนเบี่ยงศีรษะไปด้านข้าง งอแขนดึงทวนโลหะไว้มั่น หนึ่งฝ่ามือตะปบคอม้ากำยำสูงใหญ่ที่เหยียบย่ำเข้ามา ผลักทั้งคนทั้งม้ากระเด็นออกไป5-6 จัง ม้าตายคาที่ ส่วนคนอาการร่อแร่ เขาควงเหวี่ยงทวนหมุนรอบตัว ฉลับร่างขึ้นหน้า ระหว่างนั้น ผ่านตัวในกองที่พยายามดิ้นรน หนึ่งทวนแทงออก เสียบทะลุกะโหลกตอกตึงในกองติดกับพื้น เหมาโหลขมวดคิ้ว ก่อนยกมือขึ้น วาดเป็นรูปครึ่งวงกลม ทหารม้าเรียงราย6ชั้นเป็นแนวครึ่งวงกลมดังหน้าพัดที่คลี่ออกอย่างรวดเร็ว พลหน้าไม้อีก80นายที่ตามติดมาเรียงแถวอยู่หน้าสุด ตั้งกระบวนทัพอย่างคล่องแคล่วชำนาญ สั่งการได้ตามใจชอบ ภายใต้การบังคับบัญชาของเหมาโหล ไม่ว่าการรบตัวต่อตัวหรือการจู่โจมเป็นกลุ่ม ล้วนไม่ใช่พลอาชาองครักษ์จินอูในเมืองจะทัดเทียมได้ ห่างกัน129เหมาโหลเอ่ยเสียงเยียบเย็น ยิง หาธนูซัดพุ่งเข้ามา สีเฟื่องเหนียนหมุนตัวกวัดแกว่งทวนโลหะเป็นวง หยดน้ำไม่อาจกระเซ็นเล็ดลอด กันลูกธนูไปละลอกหนึ่ง แล้วพุ่งทวนออกดังสวบ แม้ลักษณะคล้ายทวนสายฟ้าของตวนป๋อเอ้อหุยหุยแต่พลานุภาพดังอสนีบาตสถานสะเทือน สีหน้าเหมาโหลผกผันฉับพลัน รีบทิ้งตัวหงายหลังแนบติดหลังม้า หนึ่งทวนเฉียดผ่าน สองทหารม้าด้านหลังถูกเสียบทะลุทั้งคนทั้งเกราะร่วงตกหลังม้า เหมาโหลไม่คาดหวังว่าพลธนูหน้าไม้จะขัดขวางไว้ได้ บุกฝ่านำเข้าไปก่อน แม้มอดม้วยไป3คน กระบวนทัพรูปพัดกลับไม่ยุ่งเหยิงแม้แต่น้อย เห็นได้ถึงความเข้มงวดในกฎทัพของตระกูลเหมา เสียงเกือกม้าดังก้องเป็นละลอก สีเฟิ่งเหนียนหรี่ตาจ้องแม่ทัพหญิงผู้องอาจเกรียงไกร มุมปากหยักยก หมุนตัวเล็กน้อยและโถมทะยานเข้าใส่ เหมาโหลไม่รีบร้อน เมื่อเห็นมือกระบี่หนุ่มที่หลบเลี่ยงสองทวนที่แทงใส่ได้อย่างสบาย แล้วพุ่งประชิด ก็เล็งช่องแทงออกหนึ่งทวนใส่หัวใจคนผู้นั้นโดยตรง ดูคล้ายแทงตรง เรียบง่ายไม่แปลกพิสดาร แต่แท้จริงแล้ว สั่นสะท้านรุนแรงและคมกริบหาใดเปรียบ นี่คือวิชาทวนขมำที่ปลดอาวุธจากมือศัตรูผู้ไม่รู้ลึกตื้นหนาบางมานับไม่ถ้วน ลงมา สีเฟื่องเหนียนดีดนิ้วมือซ้าย ทวนยาวที่แทงเข้ามากระเด็นหวือ เขาย่างไปเบื้องหน้าหลายก้าวก่อนพลิกตัวขึ้นมา นั่งประจันหน้าดังคู่รักกับเหมาโหลที่ทวนโลหะหลุดมือไปแล้ว คิดซัดฝ่ามือใส่ทรวงอกนาง พลันถูกมีดแทงสวนเข้ามา เขาคีบมีดไว้ด้วยสองนิ้ว แรงสั่นสะเทือนรุนแรงส่งผ่านมาถึงปลายนิ้ว เสียดสีเป็นรอยโลหิตผุดซึมสายหนึ่ง นางฉวยโอกาสทิ้งอาวุธ ตบมือใส่หลังม้า ยันตัวออกไปด้านข้าง คว้าจับทวนโลหะที่ทำหลุดมือไปเมื่อครู่ ชนทหารม้าผู้หนึ่งลอยลิ่ว และควบขี่ม้าแทนที่ ห่อเข้าไปในกระบวนทัพ ไม่เปิดโอกาสให้สีเฟื่องเหนียนจับคู่ต่อสู้ประหัตประหาร ทวน10 กว่าเล่มพุ่งซวบเข้ามา เขาทิ้งน้ำหนักตัวกดลงสะบั้นสันหลังม้าเท่ามังกรตัวนี้ มันร้องโหยหวนอย่างเจ็บปวด ช่วงท้องตกกระทบพื้น สีเฟิ่งเหนียนอัดกระแทกทหารม้าออกไปหนึ่ง หัวไหล่ชนปลิวกระเด็นอีกหนึ่งฉกทวนที่ทิ่มแทงเข้ามาได้อย่างพอดิบพอดี ท่าร่างไม่หยุดชะงักแม้แต่น้อย เหมาโหลหันหัวม้ากลับมาเมื่อห่างออกไป59สีหน้าอึมครึมตวาดอย่างโมโหว่า ตั้งกระบวนทัพ ท่าร่างสีเฟื่องเหนียนฉลับถอยหลัง พุ่งชนทหารม้าที่ลอบโจมตีด้านหลัง ปลายเท้าแตะพื้นถอยกลูดอย่างสง่างาม ถอนตัวออกจากการปิดล้อมที่กำลังก่อตัวขึ้น เขาถอนหายใจยาวเฮือกหนึ่ง ชักกระบี่ชุนชิวออกด้วยมือขวา ปลายกระบี่คมกริบเล็งไปทาง500ทหารม้า สองนิ้วมือซ้ายประกบตั้งขึ้น บุกเบิกสู่ เหมาโหลเดือดดาลถึงขีดสุด ออกคำสั่งเสียงเครียด สังหาร หนึ่งคนหนึ่งกระบี่ในสายตานางประจันหน้า500ทหารม้า ฉากหลังคือประตูเมือง สีเฟื่องเหนียนดังภูผา ไม่ขยับเขยื้อน ต่อให้ลั่วหยางจอมมารอันดับหนึ่งกล้ำกลายก็ต้องต่อกร1 ต่อ 1กับสีเฟื่องเหนียน ก่อนฝึกยุทธสีเฟื่องเหนียนยังมีความคิดสวยงามเกี่ยวกับยุทธภพ แต่หลังจากฝึกยุทธอย่างบ้าคลั่งแล้ว ก็ไม่เคยคิดเป็นวีรบุรุษชายชาตรีอันใดพนัน แต่ในเมื่อด้านหลังคือสตรีของเขา อย่าว่าแต่500ทหารม้า 5,000 ทหารม้าเขาก็จะยืนขวางอยู่ตรงนี้ ก่อนตายข้าปกปักประตูเมือง ให้พวกเจ้าไม่อาจเข้ามาแม้แต่ก้าวเดียว
岁月随人老。